พร้อมแล้ว เย้ ขึ้นมาแล้ว รายชื่อผู้โชคดีของเราในวันนี้ ยินดีด้วยกับคุณพี่
เอาละครับสิ่งแรกนะครับก็คือความเปิ่นของก่อนอ่าน้องน้องน้องอันนั้นนั้นช่วยพี่หน่อยมันใส่ตรงไหนวะ เอาละครับพี่ต้อมของเรานะฮะก็ได้ลองทดสอบนะครับเลนส์ cinema เลยนะครับมาลองกับ compact นะฮะตรงนี้ก็นางแบบเราก็จะเป็นน้องโนเกียนะ สุดยอดหมาก็มองกล้องค่ะคุณ <laughs> ขอบคุณมากจ้าโอ้โหงานเข้าครับต้องถอดรองเท้านะฮะคุณผู้ชม <laughs> แล้วมึงดูรองเท้ากู <laughs> ขี่ผูกมาไว้ตรงปากซอย สวัสดีครับผมเอกเอเลียนนะครับผมและนี่ก็คือ Alien Unseen นะครับวันนี้ผมอยู่ที่แสงเงาสถานนะครับอยู่รามอินทรา ยี่สิบสาม นะจ๊ะก็ถือว่าสุดเป็นเกียรติมากนะครับเพราะว่าทาง Panasonic นะครับเชิญ Alien Skill มาที่งานนี้นะครับเป็นการเปิดตัวกล้อง Lumix เอส เก้า นะฮะมาใหม่เอี่ยมเลยจ้าหนึ่งนิดนึง
สวัสดีครับผมโอ้ต้องขอบคุณจริงๆครับพี่เอก
วันนี้ที่คือคืออย่างนี้ครับคนนี้เลยฮะคนนี้เลยครับแล้ว
ด้วยความยินดี
คือเชิญผมมากับนะฮะเราก็แบบเราก็ตกใจ <laughs> คือคือรุ่นนี้เชิญเว้ย
โอ้ดีงาม
แล้วผมแล้วเราเองก็ไม่เคยได้รับเกียรติอะไรแบบนี้มาก่อนจริงๆนะแล้วผมเข้ามาแล้วผมโหสุดยอดผมพูดไม่ออกอ่ะ
ครับผม จริงๆก็ต้องต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติมาในงานมากกว่ารวมถึงพี่พี่เอกด้วยนะกันนะครับผมเรียกพี่เอกนะครับว่า
เออขอบคุณมาก
จริงๆงาน Lumix เองก็เหมือนกับมาเจอเพื่อนๆทุกคนอยู่ในวงการไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพนิ่งถ่ายถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอ
อ่าอ่า
ก็เป็นสิ่งที่มาเจอกัน
คือเอางี้ก่อนนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเข้ามาปุ๊บจอดรถปั๊บเดินเข้ามาปุ๊บเชื่อไหม
ครับ ครับ ครับ
บ้านนอกเลย
<laughs> ผมมีอ่ะ
ไอ้ต้อมบอกคุยกับตากล้องไอ้ต้อมมึงต้องไปทางไหนก่อนวะ
<laughs>
ตรงไหนมีคนเยอะไปตรงนั้นโอเค
ถูกต้อง
เดินลุยเข้ามาปุ๊บเจออาหารเมินก่อนเมินก่อนต้องมีฟอร์มนิดนึง
นี่อ่า
<laughs> พอเข้ามาปุ๊บเจอลงทะเบียนเชื่อไหม
ครับ
มันมันมันเป็นเหมือนในหนังอะอารมณ์อารมณ์เหมือนเด็กบ้านนอก
ครับ ครับ
พี่เกดต้องเข้าใจผมก่อนนะผมบ้านนอกมาก
ครับ ครับ
เฮ้ยเฮียมีชื่อกู <laughs> เขาไม่ตกหล่น
<laughs>
<laughs> เพราะเราลงทะเบียนทางฟอร์มใช่ไหม
ใส่ใจถูกต้องครับแบบฟอร์มครับผม
ก็แล้วเซ็นไปก็มีขนมมาให้อ่าแล้วก็อ่าบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะมีตอนตอนหลังจะมีจับฉลากอะไรใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่แต่ตลาดเดี๋ยวมีเสื้อแจกให้ด้วยนะครับผมตอนกลับงานเนี่ยครับจริงๆอยากให้มามาสนุกกันมากกว่ามาเจอกันมาแลกเปลี่ยนนะครับ
อ่า โอ้ ที่ผมเจอคนดังๆที่ผมชอบเยอะเลยนะพี่หาวงี้
อ่าอ่าอ่า อ่า
น้องน้องอ่าอะไรนะน้อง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 
เบล
อ่าน้องเบลอ่าแล้วก็อีกคนนึงอ่ะฮาฮาซาฮา
อ่า อ่าอาเซไฮอาเซไฮ
ฮาเซไฮจะฮาซาฮีตลอดเลย
อาซาฮีครับต้องถ่ายคู่กับระเบียอย่างเดียว
เอ ซี ไฮอะเซไฮนั้นไม่ใช่เบียร์อาซาฮีนะฮะ โดนล้อบ่อยมาก
เออว่ะ
มีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube อาเซไฮเออมันจะเป็นอาซาฮีอยู่แล้ว
ไอเนี้ยไอเนี้ย ไอเนี้ยก็คนหนึ่งนี่ก็คนหนึ่งนั่นแหละคือคือคือกลุ่มที่ผมตามอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมมาศึกษาเรื่อง
อ๋อจริงๆครับขอบคุณ
Lumix
ครับผม
ในในยุคหนึ่งคือบริษัทผมอะแต่ก่อนยังไม่เคยมีกล้องนะ
ครับ
แล้ว Lumix เนี่ยนี่คือยี่ห้อแรกที่ผมซื้อแบบ
โอ้ขอบขอบพระคุณมากครับ
เพื่อทำ production เนี่ยยังใช้อยู่เลยไอไอ จี เอส ไฟว์ เนี่ย
จี เอช ไฟว์ เป็นตัวที่คุ้มที่สุดแล้วตรงนี้จริงๆมันจริงๆในงานจะมีทั้งหมดสาม
ใช่นะ
station นะครับอ่ามี
เอาเหรอฮะ
station ตรงบันไดเราสามารถเดินเข้าไปได้น้องโนเกียอยู่ เป็นโมเดลเนาะ
อ๋อ
เดินตรงเข้าไปเลยเป็นบันไดนะครับผมแล้วก็มี location ในการถ่ายที่สวยงาม ในสวนนะครับมีนางแบบอีกหนึ่งท่านนะครับน้องฟ้าก็คือถ่ายอยู่คู่กับสัตว์นะครับเป็นหมานะครับ
อ๋อ โอเค
อ่าท่านน่ารักอยู่แล้วก็ในโชว์รูมก็เข้าไปถ่ายได้มีอีกหนึ่งท่าน แต่มีทุกจุดทุก station ประมาณอย่างละ สาม ตัวให้ลองได้ทดสอบ ก็อาจจะผลัดเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับ
อ่ะก็ต่อคิวกันหน่อยเพราะวันนี้คนเยอะเหมือนกันเนาะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่จริงๆ key point ก็มาเห็นมาเจอกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า
ใช่ครับ
ได้ครับ
แค่นี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติ
ต้องต้องขอบพระคุณพี่เกียรติด้วยนะเนี่ย
อ่าโอเคครับผม
พี่เอกนะขอบพระคุณพี่เอกครับ
ขอบคุณพี่เกียรติมาก
ขอบ
ๆเลยครับผมขอบคุณมาก
ยินดีครับขอบพระคุณมากนะครับยินดีมีอะไรทักได้เลยครับ ยินดีครับ
ได้ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
โอ้ย ดีใจครับวันนี้ full ฮะ full Lumix เอส เก้า นะครับผมเป็น compact โหแล้วที่สำคัญคือเป็น full frame ด้วยนะจ๊ะ ในงานก็จะมีประธานมีเจ้าหน้าที่ของ Panasonic มาพูดนะครับ และรวมไปถึงเรื่องของช่างภาพมืออาชีพนะครับ จากช่อง channel ต่างๆ ก็มาสัมภาษณ์มานั่งให้ความรู้จากประสบการณ์ที่เขาไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมานะฮะอ่าแล้วเขาก็ลองมากลับมาแล้วมาเล่าประสู่กันฟังมีภาพประกอบด้วยนะครับในงานนี้อ่าบนเวทีก็รู้สึกจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คนเลยทีเดียวนะครับ แต่ละคนก็เจ๋งๆกันเลยนะฮะ
จนกว่าเห็นราคาวันนี้ใช่ไหมแล้วกดซื้อ ทุกคนจะเข้าใจแบบที่พี่อาเข้าใจนะอันนี้มันเป็น new experience จริงๆนะครับ
สำหรับเซ็ต body นะครับผมในราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็ตัวเซ็ตที่มาพร้อมชุดเลนส์ kit นะครับก็คือเลนส์ยี่สิบ หกสิบนะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้คือราคาอย่างเป็นทางการนะครับผม location สถานที่ในวันนี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่สวยนะครับมีจุดต่างๆให้ถ่ายรูปได้ค่อนข้างจะเยอะอยากให้ทุกคนได้ใช้เวลานะครับกับตัวกล้อง Lumix นะครับในการทดสอบนะครับแล้วก็ test ประสิทธิภาพนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่สัมภาษณ์นิดนึง ได้ดักกดชัตเตอร์แล้วเป็นไงบ้างฮะ
กดไปสามรูปอยู่เลยครับ กล้องมันอย่างข้อแรกเลยหล่อมาก แต่มันเซ็ตง่ายนะ จอสวย
โอเค
ปรับโทนสีง่าย กดหลัดเข้าไปก็ มันกระฉับกระเฉงอยู่นะระบบโฟกัสมัน
เออ
ตาโคนตาสัตว์
เมื่อกี้ได้ลองใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกเบาครับ รู้สึกโอเคเลย
เบาเบาจริงที่เขาบอก
เบากว่าที่คิดไว้ เบากว่าที่คิดไว้
อ๋อ
ก็ไม่ถือว่าเป็นกล้องที่หนัก
อืม
ถือสบายปกติเขาทำตรง grip ตรงนิ้วโป้งเนี่ยพอดีเลยฮะ
อืม
ปกติเคยใช้เคยใช้แบบกล้อง Leica M อะไรอย่างเงี้ยครับเขาเราจะต้องมีแบบ
อืม
thumb up แต่อันนี้ไม่ต้องมีเลย ถือคิดว่าถือแบบนี้ได้เลย
อื
สบาย
ม
ยังลองได้ไม่ครบแต่ว่าเท่าที่ลองเนี่ยฮะ ก็มือนิ้วโป้งเนี่ยเวลาเราเราจับที่ตัวเครื่อง มันไม่ได้สัมผัสตัวอื่นทำให้แบบเหมือน ปุ่มมันมือเออมันไม่ปลิ้น
ไปโดน ไม่เป็น
ก็ถือว่าโอเค
อ่าละครับ สิ่งแรกนะครับก็คือความเปิ่นของก่อนอ่าน้องน้องน้องอันนั้นนั้นช่วยพี่หน่อยมันใส่ตรงไหนวะ
Memory
อ่า
ใส่ด้านล่าง
ข้างล่างนะครับอ่าคุณผู้ชมฮะ
นี่ SD card ใส่ด้านล่างครับ
ข้างล่างนะครับแต่ก่อนถนัดตรงนี้นะฮะ
ใช่ อ่า
แต่ข้างล่างนะครับปั๊บดูนะฮะดูความเปิดของพี่เอกนะฮะอ่ากูว่าเปิดหนึ่งสองเปิด
ใช่ครับ เป็นสปริงกดลงไปครับ
อ่า อ่านะครับง่ายมากนะฮะคุณผู้ชมปั๊บนี่นะฮะกดล็อกจบเรียบร้อยครับ
ใช่ปิดล็อก ครับ
แหมสุดยอดฮะ ได้น้องมาช่วยชีวิตนะครับ ต่อไปเปิดเครื่องนะครับ <laughs> นี่เป็นไงเล่า เอาละฮะคุณผู้ชมฮะผมเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเอาหมวดที่เป็น auto ที่สุดอะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำหนักนี้เบาจริงๆนะครับอย่างที่เขาได้กล่าวไว้นะฮะอ่าแต่พอเพิ่มเลนส์เข้าไปมันก็แล้วแต่เลนส์และว่าจะหนักเบาสั้นยาวแล้วก็อยู่ที่นี้แล้วนะครับแต่ดูจากการจับมือก่อนนะครับก็โอเคนะเพอิญเขาให้ไอ้ตัวนี้มานะครับจริงๆของนี้เขาจะไม่มีตัวนี้มาให้ นะครับอ่าแต่นี้ก็ช่วยแค่ประคองตัวนี้อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะอันนี้ฮะนี่คือนี่คือนี่คือการโฟกัสนะครับอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมีโฟกัสมาให้เห็นไหม โฟกัสก็ติดอ่าพอโฟกัสหลุดปุ๊บไปข้างหลังต่อ นะครับอันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรนะเอาแค่แบบว่าเป็น auto ง่ายๆ นะครับ อ่าทีนี้อันนี้คือมันเหมือนเป็นเลนส์ fix อะเนาะที่มันซูมไม่ได้อาจจะต้อง track เข้าไปอ่าทีนี้แล้วอันนี้คือการการ track กล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับอ่า อันนี้โฟกัสไม่ถึง แป๊บนึงนะลูกนะ อ่า ต้องใช้มือช่วยอ่าหนึ่งสองสาม อ่านะครับสายสังเกตได้นี่ก็คือชัตเตอร์เร็วเหมือนกันนะโอเคเหมือนกันแล้วข้างหลังก็เบลอสวยเดี๋ยวน้องทำเป็นซ้ายขวาดิเห็นไหมมันก็มันก็ตามเห็นไหมฮะมัน track ตาม track ตามหมดเลย สังเกตไหมฮะมัน track ตามหมดเลยนะครับเยี่ยมฮะโอเคอ่ะมาถ่ายจริง หนึ่งสองสามสุดยอดหมาก็มองกล้องค่ะคุณ <laughs> ขอบคุณมากจ้า เรียบร้อยครับ มาแล้วครับพี่ต้อมของเรานะฮะก็ได้ลองทดสอบนะครับเลนส์ cinema เลยนะครับมาลองกับ compact นะฮะนี่ต้องใช้เบตาโบนป่ะ ต้องใช้ใช่ไหมถ้าใช้ขานี่ก็ต้องโอ้โหต้องต้องระวังหน้าคว่ำเลยนะเพราะเลนส์แม่งหนักต้องบอกก่อนว่าวันนี้วันแรกกับการที่ได้สัมผัสนะฮะบอกได้เลยว่าไม่รู้เลยนะครับว่าฟังก์ชันต้องกดตรงไหนอย่างไรก็เรียกว่าพี่ต้อมขอลองของกันเลยทีเดียวนะฮะเล่นแรงเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมมาที่ station สองนะครับ ตรงนี้ก็นางแบบเราก็จะเป็นน้องโนเกียนะ ลักษณะนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น indoor เป็น indoor เนี่ยแหละครับ ก็จะมีอ่าเป็นบันไดมีไฟอยู่ดวงหนึ่งนะฮะอ่ามีเป็น background อยู่ตรงนี้ แสงค่อนข้างจะ low key เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็กล้องตัวนี้ดูซิว่าจะเอาอยู่ไหมอย่างไรนะครับ แล้วผมจะใช้เป็นเป็นแบบ photo ภาพนิ่งไปก่อนนะครับ โหมด M นะ เอาโหมด M ก่อน จะเป็นชุด kit ที่เข้ามาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ หกสิบ นะเขาจะเขาซูมได้นะครับอันนี้เราจะถ่ายแบบ candid อ่าก็จากที่เห็นได้นี่คือแบบแอบถ่ายหรือ candid นะครับก็โอเคนะขนาดแสงน้อยแบบนี้แล้วมีการกระพริบกระพริบด้วยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นกว้างขึ้นมานะครับเอากว้างสุดนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับ subject แบบนี้นะครับอ่าพร้อมนะหนึ่งสองสามเอาเล่นปล่อยปั๊บเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบแรงๆดูนะครับเล่นแบบแรงๆดูเซ็นเซอร์ที่จับหน้าน้องเขา track หน้าน้องตลอดใน tracking ตามหน้าน้องน้องหันไปไหนก็ track ตาม track ตามแล้วโฟกัสก็คงไม่หลุดแน่นอนดูดิฮะโฟกัสไม่หลุดเลยอ่ะโอเคนะ โอเคเลยครับผมว่าทีนี้เรายังไม่ได้ลองโหมดวิดีโอจะดูที่ว่าถ้าเป็นวิดีโอแล้วกับแสงแค่นี้จะเป็นยังไงนะครับอ่าเป็นฟิล์มนะปั๊บนะครับปั๊บแล้วดูที่หน้าตาเป็นไง อ่าก็เซตมาที่ยี่สิบห้าอยู่แล้วนะครับเป็น เอ็ม โอ วี นะลักษณะเป็น โฟร์ เค นะครับผมอันนี้เราจะถ่ายแบบเหมือนเบื้องหลังนะจะถ่ายเหมือนเบื้องหลัง ดูดิครับ ดูแล้วลักษณะเหมือนกล้องเขาจะไม่ไม่ jerk เพราะว่ามันเป็นอ่า stabilize อยู่ในตัวนะฮะ ถ้าดูจากดูจาก viewfinder แล้วถือว่าได้เลย อ่านะครับ แล้วผมจะลอง tracking ดูแล้วดูดิว่าเขาจะโฟกัสตามไหมนะฮะในแสงที่มืดขนาดนี้ ปั๊บ อ่า เห็นไหมฮะเนี่ยผม tracking เข้าไป โฟกัสยังตามที่หน้าอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม อ่า ปั๊บอ่า ขอบคุณมากครับ ปั๊บอ่าและนี่ก็คือแล้วผมก็ถ่ายเบื้องหลังกลับมาปุ๊บแสงก็ปรับให้ทันที auto เลยนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็จับโฟกัสไปที่หนึ่ง สอง สามจับใบหน้าได้ถึงสาม สี่คน โอ้โหมันจับล็อกใบหน้าหมดทุกคนได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ อ่าทีนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดหนึ่งที่ขายก็คืออ่ะ เนี่ย นี่คือแสงขนาดนี้เองนะต้องบอกก่อนว่าแสงน้อยมากนะครับ อ่ามันก็จะจับมันจะจับที่โฟกัสละอ่าทีนี้อ่าจับให้มันดีๆหน่อย อ่าสมมติเนี่ยอย่างเงี้ย hello อ่าเนี้ยมาปุ๊บกลับมาตวัดแสงใหม่ปั๊บนั่น ยังไม่หลุดเลยฮะคุณผู้ชม โอเคฮะเยี่ยมเลยโอเคเรียบร้อย off สิครับเออโฟกัสแม่งได้ว่ะโอเคครับเมื่อกี้เราก็ได้ฟังน้องได้พูดตรงหน้าเวทีไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ได้ลองอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะความรู้สึกเปลี่ยนไปไหม
ก็ยังไม่ไม่ยังไม่เปลี่ยนครับก็
ยังไม่เปลี่ยน
รู้สึกยังประทับใจและยังชอบเหมือนเดิมครับ
ยังชอบอยู่
ใช่ครับใช้งานง่ายครับเหมาะกับทุกคนจริงครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ แล้วมือโปรทุกอย่างฟังก์ชันมันถูก support ต่อทุกทุกคนอยู่แล้ว
เยี่ยมมาก
ถือว่าอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสมันนะฮะแล้วจะหลงรักมันเองจริงๆ
จริงๆจริงๆโอเคขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
จริงเลยครับ ขอบคุณครับ
ตามช่องน้องเขาได้นะครับสายฮานะสายฮา โอเคครับและนี่ก็คืออีก station หนึ่งนะครับที่ผมจะลองเข้าไปนะครับก็จะอยู่ในห้องอันนี้อารมณ์ประมาณเหมือนแบบเป็นไลฟ์สไตล์ละเป็นแสงธรรมชาติซึ่งไม่ได้ outdoor แต่เป็น indoor นะครับโอ้โหงานเข้าครับต้องถอดรองเท้านะฮะคุณผู้ชม <laughs> แล้วมึงดูรองเท้ากู <laughs> ขี่ผูกมาไว้ตรงปากซอยแต่ว่าตรงนี้เผอิญมีคิวยาวหน่อยนะก็เลยไม่ได้จับถ่ายแต่ว่าพอเดาได้แล้วครับว่าถ่ายง่ายอันนี้ก็ยิ่งง่ายเหมือนกันเพราะเป็นแสงธรรมชาติที่เข้ามานะครับ ผมว่ากล้องตัวนี้ก็ถือว่ามันเหนือการคาดคิดของของคนที่ รู้จัก compact อะนะครับมันมันเกินคำว่า compact ไปแล้วอะ
พร้อมแล้ว เย้ ขึ้นมาแล้ว รายชื่อผู้โชคดีของเราในวันนี้ ยินดีด้วยกับคุณพิเศษพานิชกุลค่ะ โอ้โหอยู่ไหมคะอยู่ไหมเอ่ยอุ้ยไม่อยู่แล้วเหรอ มีอาถรรพ์หรือเปล่า รางวัลที่หนึ่งของเรามีอาถรรพ์หรือเปล่าอยู่ไหมเอ่ยอยู่นะคะโอ้โห ยินดีด้วยจริงๆค่ะ เชิญด้านบนเวทีเลยค่ะโอ้โห เชิญเลยค่ะโอ้โหตอนนี้ดิฉันตาร้อนมากเลยค่ะอิจฉานะคะไม่ใช่อะไรค่ะโอ้โห
ตอนประกาศชื่อพี่ว่าตัวพีไม่ตัวพอพาน อันนี้เอาจริงนะ คือแม่งเหมือนนางงามอ่ะคือน้ำตากูจะไหลเว้ยคือคืองี้คือไม่คาดหวังอยู่แล้วคิดไม่ถึงอ่ะ
เดินมงลงมาเลยอ่ะ
เดินลอยเลยแบบ
น้ำตาน้ำตาคลอ
น้ำตาคลอเลยอ่ะ น้ำตาคลอเลยอ่ะก็วันนี้เซอร์ไพรส์มากฮะตกใจแล้วคิดไม่ถึงว่าจะได้นะครับ ก็พูดไม่ออกพูดไม่ออกเลยเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากนะครับก็ขอบคุณงานนี้ฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคน <laughs> เหมือนเป็นนางงาม <laughs> แล้วก็งงมากนั่งอยู่เมื่อกี้ยังงงอยู่เลยนะฮะขอบคุณมากฮะ โอเคสามหมื่นตอนนี้เลยใครจะซื้อแฮ่ <laughs> ยังไงอย่าลืมติดตามนะครับช่อง Alien Skill Company นะจ๊ะได้ทั้ง YouTube Facebook TikTok นะครับ ไอ จี ก็มีนะจ๊ะตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม